สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูนิดค่ะ นางสาวเจรนันท์วารีบ่อ วันนี้ครูนิดมีเนื้อหารายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมมาฝากน้องๆกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเนื้อหาเรื่อง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ประวัติและความสำคัญของศาสนา เรื่องที่หนึ่ง ความสำคัญของศาสนา จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก็คือ อธิบายความสำคัญของศาสนาได้ค่ะ และวันนี้ครูนิดมีคำถามอยากจะถามนักเรียนด้วยค่ะ นักเรียนรู้จักศาสนาใดบ้างคะคำถามข้อที่สอง นักเรียนนับถือศาสนาใดเอ่ย รู้หรือเปล่าเนาะว่าตัวเองนับถือศาสนาอะไร อ่า เข้าเนื้อหากันเลยนะคะ ความสำคัญของศาสนา ความสำคัญของศาสนาก็คือใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นศูนย์รวมการทำความดีและเป็นหลักในการพัฒนาจิตใจ และเป็นที่ประกอบศาสนพิธีและเป็นแหล่งทำกิจกรรมทางสังคม และความสำคัญของศาสนายังแบ่งออกเป็นสองด้านด้วยกันคือ หนึ่ง มรดกด้านรูปธรรม มรดกด้านรูปธรรมก็คือ มรดกของศาสนาที่เราสามารถมองเห็นหรือจับต้องได้นะคะ เช่น ศาสนสถานต่างๆ ได้แก่ วัด โบสถ์ มัสยิด เจดีย์ต่างๆนะคะ ที่เราเห็นรูปซ้ายบนก็จะเป็นรูปวัดประจำศาสนาพุทธของเรานะคะ และรูปขวาบนก็จะเป็นรูปมัสยิดประจำศาสนาอิสลาม รูปข้างล่างซ้ายจะเป็นรูปโบสถ์ของศาสนาคริสต์ค่ะ และนอกจากวัด มัสยิด โบสถ์ที่เรากล่าวมาในขั้นต้นนะคะ มรดกด้านรูปธรรมยังมีอื่นๆอีกมากมาย เช่น ศาลเจ้า นักเรียนเคยเห็นศาลเจ้าไหมคะ ส่วนมากจะเป็นเทพเจ้าของจีนเนาะ เช่น เฮ่งเจีย พระแม่กวนอิม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีหอไตรของศาสนาพุทธของเรา พระพุทธรูปก็จะเป็นของศาสนาพุทธของเรานะคะ ส่วนไม้กางเขนจะเป็นของศาสนาคริสต์ เทวรูปต่างๆ เช่น เทวรูปของพระแม่อุมา เทวรูปพระพิฆเนศ เทวรูปพระศิวะ ด้านที่สองนะคะ จะเป็นมรดกทางด้านจิตใจนะคะ ก็คือ หนึ่ง เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ไม่ให้จิตใจของมนุษย์เนี่ยไหลลงสู่ที่ต่ำ ให้เรายึดมั่นทำแต่ความดี สอง ทุกศาสนาเป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรม อย่างเช่นการยกมือไหว้ในประเทศไทยของเรานะคะ โดยรับอิทธิพลมาจากสังคมชาวพุทธที่จะนิยมนำดอกไม้มาไหว้พระนะคะ หากคนไหนไม่มีดอกไม้มา เราก็จะพนมมือให้เป็นรูปดอกบัวตูม เพื่อเป็นการถวายการบูชาแก่พระภิกษุหรือพระพุทธรูปนะคะ ต่อมาก็ได้วิวัฒนาการมาเป็นวัฒนธรรมในการทำการเคารพผู้ใหญ่และผู้คนในสังคมค่ะ ต่อมาข้อที่สามนะคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ อย่างเช่นประเทศไทยของเรานะคะ ก็จะมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติใช่ไหมคะ ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆของประเทศไทยเนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพุทธเป็นส่วนมากนะคะ ข้อสี่เป็นศูนย์รวมในการทำความดี ข้อห้าเป็นหลักในการพัฒนาจิตใจ และไม่ว่าศาสนาใดๆในโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดู ก็ล้วนแล้วแต่สอนให้คนรู้จักทำความดี ละเว้นความชั่วนะคะ ฉะนั้นทุกศาสนาในโลกมีความสำคัญหมด ดังนั้นนะคะ ศาสนาแต่ละศาสนามีความสำคัญในฐานะเป็นเครื่องมือยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นศูนย์รวมในการทำความดี และเป็นแหล่งทำกิจกรรมทางสังคมค่ะ ซึ่งส่งผลให้คนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และวันนี้ครูนิดมีใบงานมาฝากน้องๆกันด้วยค่ะ ใบงานที่หนึ่งของเราก็คือ ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดสรุปเกี่ยวกับความสำคัญของศาสนา และนี่ก็คือหน้าตาของใบงานที่หนึ่งของเรานะคะ หน้าตาของแผนผังความสำคัญของศาสนานะคะ ให้นักเรียนทุกคนเขียนลงในสมุดแล้วเอามาส่งครูนิดที่โรงเรียน หากใครไม่แน่ใจว่าสองด้านมีอะไรบ้าง ย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นคลิปได้นะคะ ดูซ้ำๆบ่อยๆได้ ครูนิดไม่หวงค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาความสำคัญของศาสนาของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ